โอ้ยบ่ได้เลย
ม่วนบ่ม่วนบ่
อะไรลูก ไม่รู้ถาม
สนุกหรือเปล่า
สนุกมาก
โอ้ยไปไก่คนขาวเนาะ ไปไก่คนงามหมู่เฮาเลยขี้ลายเนาะขาว
เอาก็เจ้าพัก เออ พวกก็จะ ไอ้จับอย่าไปไทย
เออแม่นเนาะ
เออก็ให้เอาแต่พวกเจ้าแล้วเนาะ
เอ อนี่แหละ
อ่ะ
คันอยู่ก็
พวก
คอยกับเจ้าอยู่น้ำกันนั่นมัน พ่อรุ่นอยู่
เอาหมูโอ้หมูเฮาสองนี่เหรอ
ฮะ เออสองนั่นพ่อรุ่นอยู่
เออ เอา
แต่ว่าก็จะไปเอา
โอ้สิขี้ลาย
มันกลายเป็นเฮาขี้ลายไปเลย
เออ
อันนี้คือไฮยีน่า
ไฮยีน่าอยู่ไหนอะ
อะไรนะ
ไฮยีน่า
ไม่มี
ไฮยีน่าไม่มี
นี่ไงตัวไฮยีน่า
นี่
เออเห็นตะลูปมัน
อยู่ในรูปนี่แหละ
มันเหมือนมาก สัตว์แอฟริกา
ไฮยีน่า
มันโคตรไป
โทษแล้ว
มันโคตรไปบัดนี้เขาเห็นในบัดนี้
เฮ้ยไม่เห็นละเมีย
พูนมันเอายายบูไป
หุ่นมันเอาแต่มันเอาไปใส่เงินเหรอ
อันยายบูมี
ยายบูไปใส่เงิน
อยู่ในแฟ้มคือสิอุอัก
เอ
เออคันเอายาย
นะคะเนาะ
อ
บูมา
เออ
บ่แม่นยายบูบ่อยู่ในเฟรมเขาก็ฮู้แล้วว่าเขาเอายายบูมา
แม่แมวเหรอรู้แล้ว
เตรียมโต๊ะรับแจ็คพอตรถมา
อันนั้นแมวหรืออะไร
กับแมวนั่นน่ะมันมานั่งถ่าดิ
ว่ามันสัตว์อันอย่างอื่น
นี่ยังนั่นหุ่นเซน เดี๋ยวเขามานั่งหาเลย
อืม
อันนั้นแม่นหยังนั่น
เขากวาง
กวาง
กวางขาวอยู่กวางเขา
นั่นที่เขาน้อยๆใหญ่ๆเขาก็คือเอา
ระวังนะ
เดี๋ยว ไอช็อตเมื่อกี้ที่บอกว่าเอาเงินเอาย่ายบูมากรุณาเอาเสียงออกเลยในคลิป
เออเมียนอยู่
เออ
เฮ้ย
อยู่ในคลิป
เมียน
ในไทยอยู่บ่
ถ่ายแล้วเราถ่ายอยู่ตลอดเวลา
เกิดของกล่อง
เอ้ามันก็ไม่เป็นไรเลย
ก็บ่เป็นอย่างนี้ถ้าปลูกความจริงไหม
เออ
เขาเนาะเขาก็ถือว่าเอาแล้ว
เข้าเลยว่าให้อันนี้เพราะว่า
อ่ะดูควายหน่อยดูนี่ดูอันนี้หน่อยนี่ไง
โอ้ยจักว่าควาย
ไกลมากบางหัก
อันนี้เขา
ไม่ใช่
กวางขาว
เหม็นขี่
อืม
อืม
อุ้ย
ไป
ไปเอาอย่าจอดเอาจะลงนะหางว่าสิลงนะ
เอาเอา
ไปไกลกัน
อืม ควายอะไร โอ้กวาง คิดว่ามันควายน้อย ป้าดบักหลายบักเบิ้งเนี่ย พูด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  นี่ กวางมันลูกกวางโอ้ยมาหลายค่ะ ถ้ามาเบิ่งสัตว์คักๆได้เหมือน โน่นน่ะ
พามาดูสัตว์ชัดๆอันนั้นเป็นแม่ แม่กับลูกเพิ่นคือว่าให้อยู่น้ำกัน สงสัยจะทำร้ายกันได้ในแย่งงากันกินเนาะ นั่น แม่ยุพุ่นไอ้ลูกชุพี่ ฮะ ไอ้ตัวเดียวกันนี่ล่ะ มาเลยฮะ กวางอะไรนะ ละมังวะติ
มันออกมาได้อยู่ดีว่ามันมาขี่
เออ
อัน
มันคนละอย่างบ่
อันนั่นดีนั่นดี ต้นไฟฟ้า
ไหนป้าย ห้ามปีนป่าย
พูดพูดพูด
กวางจ้ะ จะกวางพันธุ์อีหยังบ่ คน <laughs> อันนี้เป็นคน ป้าดบักกอกเห็นแต่อยู่บ้านเฮาในจ้ะพุ่น เอาไปตำมาหุ้งได้เป็นหยัง บักกอกวะ ไปเฮา ไปเฮา
ไป
ไปเลย
แฮปปี้
แฮปปี้มากเลย
มีความสุขหลายเด้อจ้า
เออ
คอยได้มากับอีแม่ <laughs> ใช่ไหมคุณแม่คะ
ใช่ค่ะ
พาแม่มาเที่ยวจ้า
พูด
ว่าไงอูด
คุณอีแม่แล้วยางเบิ้งอันนั้นยุคพุ่น
มันเป็นอูฐ
ไปเร็วเด้อยาย
มันไม่ขยับ
อีแม่ฝ้าวมาเด้อแม่
ทำไมมันไม่ขยับอูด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 
แม่ข่อยมีความสุขหลายจ้าแต่มากับลูก
ทะเลทรายหรือเปล่า ม้าแคะอันนี้ม้า
ไป
แคะ
หมาแคะ
โอ้ยมาแค่ นั่นนั่นแคละแคละแคละ
อันนี้ม้าอันนี้ก็ม้า
โอ้แต่แม่นเฮายางเบิดมือก็บ่หอดเด้อ
มาแคะประสาท
ถ้าเราปั่นจักรยาน
อืม โอ้ผิวจะสี
เนื้อทราย
อะไรนะ
อะไรคือเนื้อทราย
นี่ไง
เนื้อทรายหมายถึงกวาง
กวางเนื้อทราย
กวางเนื้อทราย
หาย
มันคือแผ่พันธุ์จ้ะ
ยูนิคเอาให้ตาดูด้วย
อุ้ยสวนน้ำเห็นไหมน่ะ
อ้าวมีสวนน้ำด้วย
สวนน้ำ
เล่นไม่ได้หรอกเราจะกลับแล้ว
ค่อยมาเล่นวันอื่น
เออ
ค่อยมาเล่นวันพรุ่งนี้
ส่วนยังว่ามีมืออื่นพร้อมเด้
อันนี้คือออกใช่ไหม มันสุดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวไปนู่น
ไปนู่น
ถ้าเขาออกเขาก็ไป
โปโปเตมัสอันนี้ ที่ตรงที่เรามา
เอาเขาก็มาบางหัน
เออก็ได้อยู่
นี่ไง
อ่ะ กวาง
กองขาตั้งขา
เนาะ
เอา
ฮัลโหลฮัลโหล อ่ะ ฮัลโหล
เอาจากหม้อใจ ฮัลโหลดู
ไอ้อิหยังก็บอกนี่
ไม่
สู้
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 มันมีหมูด้วยนะ
สู้เขาไอ้โคราช yes อ่า
นี่ไงนี่ไง
เด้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 อ่า
ดีดีจังไดเจ้าของบ่ตั้ง
ย่าอยู่นี่
yeah
ย่าอยู่นี่จะถ่าย
ฮะ
ถ่ายให้
ให้ชมเหรออ่ะ อ่ะ เออ
No.
โคราช
โคราชโคราช
ว้าว
นครราชสีมา
อย่าใส่กล้องนะ No, no, big big mall, big mall Big mall.
ใหญ่กว่า
หัวชา
Bigger.
นี่ไงเอา
นี่ไงนี่ไง
นี่แรดไอ้ช้าง
ยางบ่เบิ่งเขา
Elephant, elephant, not real, not real.
I don't know.
นี่ไงรถอ่ะ
<laughs> พลาสติกว่าสั่น not real อ่า yes
ตรงเลยเลี้ยว
นั่นไงนั่นไงนั่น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 
กวาง
กวางกวางอ่ะกวาง
ใจมันไปได้หรอ
อ่ะ
ทำไมมันเดินรถทางเดียวล่ะ ตรงนี้ไปไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เขาให้เดินรถทางเดียว
อืม
เลี้ยว
Have
มี
Have
ยังตกตก
อืม